ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งสี่ห้าหก มาตรา หนึ่งสี่ห้าหก ถ้าไม่มีผู้ที่มีอำนาจให้ความยินยอมตามมาตรา หนึ่งสี่ห้าสี่ หรือมีแต่ไม่ให้ความยินยอม หรือไม่อยู่ในสภาพที่อาจให้ความยินยอม หรือโดยพฤติการผู้เยาว์ไม่อาจขอความยินยอมได้ ผู้เยาว์อาจร้องขอต่อศาลเพื่ออนุญาตให้ทำการสมรส เนื่องจากว่าหากผู้เยาว์จะทำการสมรส จำเป็นต้องขออนุญาตต่อผู้ใช้อำนาจปกครองเสียก่อน แต่ว่าในบางขณะก็อาจจะมีกรณีที่ผู้เยาว์นั้นไม่สามารถขอความยินยอมจากผู้ใช้อำนาจปกครองได้ เช่นกรณีที่ผู้เยาว์นั้นไม่มีบิดามารดา หรือไม่มีผู้ปกครอง หรือว่ามีแต่ว่าไม่ให้ความยินยอมโดยไม่มีเหตุอันสมควร หรือโดยพฤติการแล้วผู้เยาว์ไม่อาจขอความยินยอมได้ ผู้เยาว์ก็อาจจะขอร้องต่อศาลให้อนุญาตให้ทำการสมรสได้ ยกตัวอย่างเช่น ผู้เยาว์จะขอคำยินยอม แต่บิดามารดาขัดขวางโดยไม่มีเหตุผลอันสมควร หรือบิดามารดาป่วย ไม่สามารถให้ความยินยอมได้ หรือบิดามารดาทิ้งไปอยู่ต่างประเทศ ไม่สามารถตามหาได้ ดังนั้นเมื่อผู้เยาว์ต้องการจะสมรส ผู้เยาว์อาจร้องขอต่อศาล และให้ศาลอนุญาตให้ทำการสมรส ผู้เยาว์ก็สามารถทำการสมรสได้ โดยไม่ต้องขอความยินยอมจากผู้ปกครองอีก ในกรณีที่บิดามารดาเสียชีวิตทั้งสองคน และผู้เยาว์ไม่มีผู้ปกครอง ผู้เยาว์อาจขอให้ศาลตั้งผู้ปกครอง แล้วขอความยินยอมในการสมรสต่อผู้ปกครองที่ศาลตั้งขึ้นก็ได้ หรือผู้เยาว์อาจร้องขอต่อศาลโดยตรง ให้ศาลอนุญาตให้ทำการสมรสเลยก็ได้